ยอดวันนี้ เต็มแล้วค่ะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เดี๋ยวนี้ออกไป ออกไปเอ่อเอ็กซเรย์แล้วกลับ
ตะกรุดกับตลิ่งชัน ค่ะ
แล้วตู้ตู้ปันสุขได้ทำต่อ
ก็ตอนนี้หยุดชั่วคราวค่ะแล้วเราก็เลยเอาของที่ท่านมอบมาเนี่ยไปให้กับคนที่เขากักตัว
ไอ้ถุงถุงยังชีพจากสภา เขาจะจะให้อำเภอเป็นคนดูแล ที่ที่ที่ผมว่าประชุมในคณะกรรมการโรคติดต่อ เราชี้แจงอำเภอก็จะ เรียบร้อยได้ไหม คำอวยพรที่ดี ในสถานการณ์แบบนี้เราก็อยากจะรอดนะครับก็ขอบคุณ ขอบคุณเทศบาลตะกุดแล้วก็ในส่วนของตลิ่งชัน ที่ที่ได้มารับผิดชอบดูแลในส่วน ประชาชนนะครับในพื้นที่ของเราซึ่งซึ่งเป็นเขตปกครองที่เรา เราต้องเข้ามาดูแลในสภาวะที่มันเป็น วิกฤตโรคระบาดนะครับซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่แต่ ทางกรมน ก็ยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับ ในในทุกๆเรื่องในทุกๆด้าน เพราะในภารกิจนั้นเราก็ เป็นเสมือน ส่วนหนึ่งของการทำงานใน ในหลายๆ ประเภทหลายๆแขนงนะครับก็ ยินดีที่ที่ได้มาช่วยในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ ให้อยู่กันด้วยความเรียบร้อยแล้วก็ ให้สถานการณ์คลี่คลายไปไวนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วนายกได้วัด ตอนป้องกันนะครับตั้งแต่ แอลกอฮอล์ นะครับแล้วก็หน้ากากอนามัยรวมทั้งถุงมือยางนะครับเพื่อ ช่วย เป็นส่วนหนึ่งของการมาดูแลชาวบ้านในพื้นที่ของ ศูนย์พักคอยนะครับของตำบลนาด่าน นะครับซึ่งภารกิจเนี้ยกรมนก็เข้าใจว่าสถานการณ์ใน ช่วงนี้ก็คือการแพร่ระบาดของโรคโควิด เราก็ต้อง ร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอแล้วก็ท่านนายกนะครับที่ที่ได้มา ร่วมในการมอบในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับสำหรับ อำเภอแก่งคอยเรานะครับ ก็มีนโยบายในการจัดตั้ง ศูนย์พักคอยนะครับ ให้กับ อบตทุกแห่งเลยก็คือทุก อบตทุกเทศบาลนะครับ ก็มีนโยบายว่าให้จัดตั้งศูนย์พักคอยขึ้น ซึ่งอบตบ้านป่าเนี่ยก็ได้จัดตั้งศูนย์พักคอยขึ้นที่วัดเขาพระนะครับวัดเขาพระ ซึ่งมีทั้งหมด ระยะเริ่มต้นเนี่ยมี สี่สิบ เตียงก็เป็นชาย ยี่สิบ หญิง ยี่สิบ นะครับ ก็เราก็จะดูสถานการณ์ว่าสถานการณ์ผู้ติดเชื้อเนี่ยจะเยอะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า ถ้าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็พยายามจะขยายเตียงในในในที่เดิมนะครับ ถ้ามันยังมากอีกเนี่ยเราก็พยายาม พื้นที่ที่สามารถที่จะรองรับผู้ผู้ป่วยได้ผู้ติดเชื้อได้ เพราะว่าถ้าเราให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ใน ครัวเรือนอยู่ในชุมชนเนี่ยคนที่อยู่ในในบ้านเนี่ยก็จะติดเช่นบางบ้านเนี่ยมีพ่อแม่มีลูกสองคนนะเป็นครอบครอบครัว ขนาด ปกติทั่วๆไปนะครับ ก็ก็จะติดกันหมดนะครับบางทีก็อาจจะติดมาจากโรงงานหรือชุมชนไปโรงงานโรงงานชุมชนก็วนกันอยู่อย่างนี้เพราะนั้นแนวโน้มผู้ติดเชื้อเนี่ยก็ก็ของอำเภอแก่งคอยเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะครับก็ยังสภาพก็ยังทรงๆก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเราก็พยายามเร่งในการฉีดวัคซีนนะครับซึ่งเราก็ได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ฉีดวัคซีนให้กับ กลุ่มบุคคลที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ผู้ที่ มีเจ็ดกลุ่มโรคเรื่องเจ็ดกลุ่มโรคนะครับนี่เราก็พยายามช่วยกันครับก็ต้องขอบคุณทางท่านรองผอ.กรมนนะครับที่ มาบริจาค แมสกับแอลกอฮอล์นะครับเพราะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับในการจัดตั้งศูนย์พักคอยนะครับเพราะว่าแมสก็ใส่เพื่อป้องกันนะครับเจลแอลกอฮอล์เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเราก็จะล้างมือบ่อยๆก็ใช้ก็ใช้บ่อยนะครับก็ต้องขอขอบคุณครับ ไม่มีบ้านของตัวเองต้องไปเช่าบ้านอยู่ต้องไปอยู่เนี่ย แล้วก็ติดเชื้อหาโรงพยาบาลก็ยากไปไหนก็เขาก็ไม่รับใช่ไหมก็เนี่ยแหละกลับบ้านพอกลับบ้านมันเนี่ยมันพอมาอยู่ศูนย์พักคอยเนี่ยมันเหมือนกับเข้าระบบนะสมมติอยู่ศูนย์พักคอยเนี่ยถ้าถ้าเป็นมากเป็นมากเขาเรียกเขาเรียกเขียวเหลืองแดงนะศูนย์พักคอยเขา เพราะว่าเพราะว่าโรงพยาบาล
สองแสนห้าพัน
ช่วยได้เยอะคือช่วยช่วยจำนวนคนที่ฉีด ที่ฉีดได้ได้เยอะกินนมไหม
นะครับจากข้าวที่เหลือนี้
อ๋อ
ไอ้นี่ตรงข้างหน้าเนี่ยครับ
ว่างอยู่นะ
พอแล้วครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้คอยเท่าไหร่
ยอดสะสมนี้ไม่แน่ใจ
วันนี้ ห้ามนั่งแต่ทีนี้ว่าแต่ว่าเขาอ่ะเขาเขาขายอยู่อยู่ๆมาไปตรวจแล้วจะ อันนี้
บริจาคด้วยค่ะ
เป็นเวลาไหมหรือหรือแล้วแต่
เราเรามีของเอาไปไว้ให้ข้างในด้วย แล้วก็มีของมาแจกเป็นเป็นเวลาด้วยค่ะให้เป็นเวลา
เป็นเวลา บางทีเขามาฝากเราก็ต้องบอกเขานะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้มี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 ทางทีมนักบริบาลเขาเอามาบริจาคเนี่ยครับอาบน้ำสระผมได้เนี่ยบริบาลเขาทำมาเมื่อกี้ครับ อันนี้จะเป็นไอ้สเปรย์พ่น
อืม
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจร
ไม่ได้โจรอ๋อมีพ่นด้วย
พ่นครับใช้พ่นครับ
มีมีสูตรสมุนไพรยัง
เอามา
หมายถึงว่าทีมบริบาลทำสมุนไพรมาให้กินไหม
<laughs> มีมาแล้วครับแจกไปแล้วเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย
นี่ของสมุนไพรทั้งหมด
มีน้ำยาบ้วนปากอะไรพวกเนี้ยครับเป็นสมุนไพรครับครับ
เออ เออสมุนไพร
ครับ
เดี๋ยววันนี้ไปดูก็เพิ่มเป็นยี่สิบ เพราะว่ามันก็อย่างว่าแล้วมันเยอะขึ้นตอนนี้ท่านผู้ว่าก็ให้ตั้งในโรงงานหมายถึงว่าโรงงานที่เกินสองร้อยคน
ใช่
ให้มีไอ้ พักคอยเนี่ยในโรงงานเนี่ย
สิบสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า
เอายี่สิบเตียง
อันนี้ก็จะต้องต้องไป ไปไปตรวจเยี่ยมไปดูปัญหาอุปสรรคเขาว่าเขาเขาเขาตั้งหรือยังไม่ตั้งเพราะอะไรมีเหตุผลอะไรยังไง
ตอนแรกมันติดภายในไงบางบางบริษัทมันตั้งข้างในไม่ได้
อืมอืมบางทีพื้นที่เขาน้อยพื้นที่เขาน้อย
ครับเมื่อวานแก้